Shake my body, move your baby. อีกสักทีอะ It's a wonder. Impatient. Shake your heart, are you ready? Shake my body, move your baby. Shake your heart, are you ready? Yeah, yeah.
พัชรพงศ์ค่ะถ่ายรูปด้านหน้าเวทีเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะทำการนะครับปล่อยลูกโป่งนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการฉลองการครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของบริษัทเหรียญไทย มอเตอร์ไซค์จำกัดในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วแต่เดี๋ยวแอบกระซิบนิดนึงนะคะพี่ทินเพราะว่านอกจากจะมีผู้บริหารที่ร่วมปล่อยลูกโป่งแล้วเรายังมีนะคะลูกโป่งที่จะแจกให้กับทุกท่านค่ะร่วมกันปล่อยในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับ อ่าเดี๋ยวคราวนี้เชิญเลยครับลูกโป่งทางด้านหลังนะครับก็จะเริ่มแจกเดี๋ยวเราจะมาปล่อยพร้อมๆกันเลยนะครับเราสักครู่หนึ่งนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
สักครู่เดียวนะครับสักครู่เดียวนะครับ
สังเกตเห็นลูกโป่งหรือเปล่าคะว่าเราแอบมีสัญลักษณ์ห้าสิบเอ็ดด้วยพี่ทินรู้ไหมคะว่าห้าสิบเอ็ดหมายความว่าอะไร
ห้าสิบเอ็ดกิโลเมตร
โอ้ยรู้ได้ไงอุตส่าห์ไม่บอก
ต้องรู้สิครับ
<laughs>
ไม่งั้นเพราะทำงานให้ยามาฮ่าบ่อย
อ่าถูกต้องค่ะนะคะประหยัดน้ำมันห้าสิบเอ็ดกิโลเมตรเลยทีเดียวนะคะอ่าเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ
เดี๋ยวครับ
ด้านหลังพร้อมไหมคะที่จะปล่อยลูกโป่งไปพร้อมๆกันกับการเปิดงานเฉลิมฉลองในวันนี้ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะคะเหรียญไทยมอเตอร์ไซค์ค่ะ
อันนี้ครับนักฟุตบอลเดี๋ยวเรียนเดี๋ยวเรียนสักครู่นะเดี๋ยวเรียนเชิญเก็บภาพตรงนี้ก่อนที่เราจะปล่อยนะครับอย่าเพิ่งปล่อยนะครับลูกโป่งอย่าเพิ่งปล่อยนะครับ นี่นะครับก็เป็นตัวแทนของ นักฟุตบอล
ใช่แล้วเมืองทองหนองจอกยูไนเต็ดค่ะ
ที่มาอยู่กับเราครับเมืองทองหนองจอกยูไนเต็ดนะฮะ
อันนี้เป็นแบบว่าผู้รักษาประตูค่ะกับกองกลาง
นี่นะครับ ครับ ครับ
นะคะอ่ะเดี๋ยวเก็บภาพเป็นที่ระลึกกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่มีลูกโป่งนะคะสามารถที่จะร่วมกันเฉลิมฉลองค่ะปล่อยลูกโป่งเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะกับการครบรอบ ยี่สิบห้า ปีเหรียญไทยมอเตอร์ไซค์จำกัดในวันนี้ด้วยนะคะ
เอาละครับเดี๋ยวให้เก็บภาพตรงนี้อีกสัก สองสาม ภาพนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะทำการปล่อยลูกโป่งนะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเชิญปล่อยเลยครับ
ไปเลยค่ะ เอาละค่ะนะคะตอนนี้ค่ะเราเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับการฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับบริษัทเหรียญไทยมอเตอร์ไซค์จำกัดครับการเฉลิมฉลอง ยี่สิบห้า ปีครับ ต้องขอขอบคุณนะครับผู้บริหาร จากไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดนะครับคุณประพันธ์พัฒนวสิทธิ์นะครับรองประธานกรรมการบริหาร
This is B K P N six. You ready for this?
ภาศรีบุรินทร์ต้องเขียนหนังสืออย่างนี้อ่านชัดเจน
รางวัลเขาเยอะ
นางสาววรภาศรีบุรินทร์นะฮะเชิญครับ
ท่านสุดท้ายค่ะ
ท่านต่อไป จากสมุทรสาครคุณบุญธริการาชอาไอ้นี่มันนักข่าวแล้วนะฮะไม่ใช่คุณบุญธริกาศรี คล้องครับ
โอเคตามนั้น
คุณบุญธริกาศรีคล้องครับ
นะคะขอแสดงความยินดีกับทั้งสิบท่านด้วยนะคะ
เชิญครับ
แล้วก็ช่วงนี้ค่ะนะคะก่อนที่เราจะให้ทั้งสองท่านไปพักกันนะคะจะไม่เชิญอีกสองท่านเป็นไปไม่ได้ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณแบงค์และคุณปอ
นะครับตากอากาศอยู่ เพราะอยู่ข้างนอกมันเย็นไปนะฮะข้างในมีเครื่องทำความร้อน
ถูกถูก
นะฮะกำลังเดินทางมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอสองหนุ่มสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะเราจะเป็นการมอบของที่ระลึกนะคะให้กับศิลปินทั้งสี่ท่าน
อ่ะ งานด้วยนะครับเชิญครับ
ค่ะ
ครับผมตอนนี้บี้ก็มีเพลงครั้งแรกนะครับอย่างที่เพลงแรกที่ทุกคนได้ยินนะครับแล้วก็อยากจะทุกคนดาวน์โหลดด้วยนะครับ ง่ายๆครับกดดอกจันหนึ่งสองสามแปดศูนย์แปดศูนย์นะครับแล้วก็อย่าลืมโทรออกนะครับ กดทิ้งนี้ไม่ได้เลยนะครับ ครับผมก็มีละครเรื่องสุดหัวใจเจ้าชายเทวดานะครับออกช่องมันนายทีวีออกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หนึ่งทุ่มสิบห้านาทีติดตามด้วยนะครับ
โอเคค่ะ เอาละค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณอุทัยวันวลัยอักษรลิขิตกรรมการผู้จัดการบริษัทเหรียญไทยมอเตอร์ไซค์จำกัดขึ้นมอบของที่ระลึกให้ศิลปินค่ะขอเรียนเชิญด้วยค่ะ
โซนี่ครับโซนี่ เชิญครับ
มอบมอบด้านหน้าก่อนเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรียงลำดับนะคะรับของที่ระลึกกันไปเลยนะคะ
ซอนี่มามอบด้วยความรวดเร็วนะครับ เพราะซอนี่ก็ร้อนเป็นนะครับ มาถ่ายภาพกันเดี๋ยวถ่ายภาพหมู่กันนิดนึงนะฮะเชิญมา ยืนอ่ายืนตรงๆนะฮะ นี่ก็คือ นักร้องจาก KPN นะครับการประกวด KPN Award ปีล่าสุดนี้นะครับครั้งที่ ยี่สิบ โดยมีคุณบี้นะครับสุภาพบุรุษคนนี้นะฮะได้รางวัลนักร้องยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทยนะฮะ
ค่ะ
น้องโรสได้รองชนะเลิศอันดับที่สอง
ค่ะ
นะครับส่วนอีกสองท่านก็เป็นผู้เข้าประกวดสิบคนสุดท้ายนะฮะถือว่าเป็นนักร้องฝีมือคุณภาพระดับประเทศจริงๆเลยนะครับ
ใช่แล้วสุดยอดมากๆเลยนะคะใครที่ชื่นชอบแล้วก็สามารถติดตามนิดนึงนะคะขอบคุณทั้งสี่ท่านมากๆนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะฮะน้องๆ KPN นะครับขอบคุณครับ
พี่พิมคะช่วงนี้เดี๋ยวเรามี
สวัสดีจ้ะ
อาการประทับใจ ครั้งแรกเป็นแบบนี้ได้ยินมากี่ทีเพิ่งจะได้รู้ อารมณ์ในหัวใจ ไม่เคยแรงอย่างนี้ ไม่รู้ว่าเธอมีอาการบ้างไหม โดยไม่คิดนาน ให้ใกล้ๆในทันใด Shift my body move your baby อีกสักที First kiss อีกสักวัน First first impatient Shut your heart are you ready
Shake my body, move your baby.